คันแข้วนำผ้าคุณหนูอิหยังติมีแต่ชุดตะออแตะแอะตาซังคักเด้อ ชุดหมี เด้เนาะ เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะชุดเพิ่น ตะอ้อแต่แอะอยู่เด้อ เบิ่งติล่ะเป็นตาซังคักบ่ แต่ละชุดเพิ่น โอ๊ย ค่ะ สวัสดีค่ะ พบพบพ้อกับแม่ใหญ่วรรณาหรือแม่ใหญ่ต้อยอีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้หลังจากที่ว่าเราเพิ่นเพิ่นไลฟ์สดเนาะค่ะเนาะ หลังจากที่ว่ามื้อบ่ไลฟ์สด ภารกิจของของแม่ต้อยก็คือสิทำงานบ้านเนาะค่ะเนาะ บัดนี้เราสิพาไปเบิ่งมื้อนี้เฮ็ดหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ ซักแล้วเดะ อันนี้ ปั่นไปแล้วเนาะค่ะเนาะ ตากผ้าเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ซักผ้าหลังจากที่ว่าหยุดไปสองสามมื้อบ่ได้ บ่ได้เฮ็ดเวียก คาแต่ไลฟ์สด บัดนี้สิเอาผ้าไปตาก ตื่นเช้ามาก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ ภารกิจแม่บ้านค่ะ แม่บ้านซักผ้าซักแพร ผ้าเต็มตู้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ปั่นแต่เช้าพู้นเดะนี่ ปั่นแล้วก็ไปล้างถ้วย พอดีอีหนูน้อยขี้แตกก็เลยขึ้นไปเทิงบ้านหลังหนึ่งหั้นบ่ทันได้มาตาก เดี๋ยวเอาผ้ามุ้งลงไว้ก่อน ตากผ้า โอ๊ย ซักผ้าคุณหนูนำพี่น้อง ผ้าคุณหนูก็ว่าจะมาตาก ซักผ้าขนหนูพร้อมพี่น้องแต่ว่าผ้าขนหนูเราสิซักคนละตู้กับผ้าผู้ใหญ่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นตู้ซักผ้าของคุณหนูโดยเฉพาะค่ะ ผ้าขนหนูก็หลายเด้มื้อนี้ บ่ได้ซักสองมื้อ บ่ได้ซักสองมื้อผ้าเต็มกระตาเลย ตัวนี้เราซักเฉพาะ เฉพาะของหนูน้อยเพราะว่าบ่บ่ซักรวมกันกับของคนใหญ่เนาะค่ะเนาะ บ่ได้ซักรวมกันกับของคนใหญ่เพราะว่า คนใหญ่นี่ผ้าสิเปื้อนกว่าผ้าคุณหนู ก็เลยแยกตู้ซัก โอ้ผ้าคุณหนูข่อยเต็มกระตาหม้อกล่องเลยมื้อนี้ข่อยซักสองสามมื้อ เฮ็ดแปลงสั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่มี แนวสิว่า โอ้ย เอา แดดมื้อนี้ซักผ้าแล้วสวยมื้อนี้ โอ้ย ผ้าขนหนูก็เป็นตาซังตาซัง มีแต่โตตออแต่แอะ ซักไปคันแขวไปพี่น้อง คันแขวนำผ้าขนหนู อิหยังติมีแต่สูทตออแต่แอะ ตาซังคักเด้อ สูทนี้ เด้เนาะ เบิ่งติล่ะเบิ่งติล่ะสูทเพิ่น ตะอ้อแต่แอะอยู่เด้อ นี่ติล่ะเป็นตาซังคักบ่ แต่ละสูทเพิ่น โอ้ย อันนี้สีชมพูหวานแหววเลยตัวนี้ แน่ล่ะ ตาซังคักสูทแต่ละสูท เอา ใส่หนอมีสูทหนึ่งอยู่ เป็นตาซังตาซัง ใส่บุหน้าตาคุณ ผ้าบ่ได้ซักสองมื้อ ค่าไลฟ์สด บ่ได้ซักผ้า บ่แม่นว่าเจ้าของไลฟ์ดอกว่า ค่าเฮ็ดแนวกิน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำอีกยามมื้อไลฟ์สดมันก็เลยบ่ได้ซักมันเลยหลายบัดนี้ ผ้าแห้ง ตากหมดบ่น้อห้าวผ้าบัดมื้อนี้มันหลายแรง โอ๊ย เก็บหลุด ห้อยบ่หมดดอกห่า เอา ว่าสิว่าอยู่ นั่นแหละว่า อืม จุดจะสั่ง ขอบอกไปแอ่อยู่ โอ๊ย จุดเนี่ย <laughs> แม่ป้าเพิ่นนั่น จังมีทางใส่ให้กระโปรง กระโปรง ตะเอ้อแต่แอะ แต่สั่ง สุด สุดหนูหน่อย สุดคุณหนูหน่อย ตัวนี้สิเอาไปหนีได้บัดนี้ โอ๊ย ลมคักลม ออกจากฮ้อนแล้วก็มาลม เมื่อวานนี่พันฮ้อนมื้อนี้พันลม เอา แต่ตี สวยละสิ เฮ้ย ดากแม่
ของไม่ไงนั่น
<laughs> บอกเพียน ลมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหน่อยเมื่อวานนี่พันฮ้อน ฮ้อนว่ามันซับสิแตกมื้อนี้พันลมบัดนี้ ลมวอยวอยมาอีกแล้ว ค่ะ ภารกิจของแม่ต้อยมื้อนี้ซักผ้าก็ก็แล้วไปเนาะค่ะเนาะเพราะว่าผ้าขนหนูตากแล้ว เป็นตาซังค่ะแต่ละสูตรผ้าขนหนูก็ได้เทิงซักเทิงคันแข้วพี่น้องคันแข้วสูตรคุณหนู ค่ะบัดนี้ก็ คลิปคลิปนี้แม่ต้อยก็สิขอจบไว้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าสิได้ไปตากผ้าบอดต่อเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันโดนมันสิโดนแรง อาจารย์เอา คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะพ้อกับแม่ต้อยใหม่ คลิปนี้แม่ต้อยขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำภารกิจต่อค่ะ